ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่ปีเนี่ยเรายังอยู่ในเรียกว่าเงื่อนไขของ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่เลยนะฮะ แล้วตอนที่คุณคุณโทนี่ประกาศตอนนั้นบอกว่าจะไม่รับความช่วยเหลือจากต่างชาตินี่พวกผมตกใจนะฮะพวกผมงงว่าเฮ้ยแกคิดอะไรอยู่วะ <laughs> แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ความจริงแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
บางทีบางทียิงนิดหน่อยดี บางทีเงินเนี่ยมันไปมันไปสู่คนที่มีตังค์มากกว่าคนไม่มีตังค์นะ
อืม
ต้องทำขิงไปเลยว่าเฮ้ยผมพร้อมผมมีของผมแล้ว
อืม
ปรากฏว่าตอนหลังมานะโอ้โหมีแต่ประเทศขอให้กู้ เราไม่รู้จะกู้มาทำอะไร นะครับตอนนั้นมีแต่ขอให้กู้วันนั้นปีสี่เจ็ดตอนนั้นเราพ้น
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ แล้วครับ
อืม
พอเราใช้หนี้เขาเมื่อปีเข้าใจว่าสี่หก
อืม
นะฮะถ้าเราใช้หนี้เขาสี่หกเราพ้นภาระเขาละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราพ้นแล้วเนี่ย ทุกคนก็ยังไม่เชื่อว่า เราจะแข็งแรง นะครับเราต้องทำตัวเป็นแข็งแรงไว้ก่อน นะฮะ ต้องทำตัวเป็นแข็งแรงไว้ก่อน
แต่ แต่แต่ผมถามคุณโทนี่หนึ่งนะคือถ้าถ้าลองมองผมเห็น keyword อันนึงที่คุณโทนี่พูดแล้วสำคัญมากคือคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราในประโยคแรกที่คุณโทนี่พูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าวินาทีแรกที่คุณเรื่องแรกที่คุณโทนี่เล่าให้ฟังก็คือพยายามที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราว่านักท่องเที่ยวเขาเจออะไรอยู่เขาต้องการความช่วยเหลือแบบไหนนะครับอันนี้พอคุณโทนี่พูดประโยคนี้ผมก็มาคิดถึงสถานการณ์โควิดวันนี้ <laughs> ว่า ไอ้คำนี้มันหายไปคุณโทนี่มันไม่มีคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเลยในสถานการณ์โควิดตรงนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะฮะ
คือ ความจริงแล้วเนี่ยการเป็น ผู้บริหารประเทศเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่า คือผมมันอย่างนี้ ตอนผมเป็นตำรวจเนี่ย ผมถามว่าไอ้ขอบสีดำของตำรวจเนี่ย คืออะไรสีเลือดหมูผมเข้าใจที่หมวกในหมวก
อืม
เขาบอกมีเส้นสีดำเนี่ยคืออะไร คือ เอ่อเขาบอกว่าเป็นทุกข์ของประชาชน ที่เราต้องมาใส่ไว้บนหัว ผมก็เลยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเป็นผู้นำประเทศเนี่ย เราก็ต้องเอาทุกข์ประชาชนมาแบกไว้บนหัว ว่าเขามีทุกข์เรื่องอะไร เราต้องเข้าใจเขาให้ได้แล้วก็หาทางแก้ทุกข์ให้เขา อันนั้นคือหลักการคือมันอยู่ที่ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดกับนายกตู่ต้องพูดเรื่องกระดุมเม็ดแรกเนี่ย กระดุมเม็ดแรกที่จะกัดไปเนี่ยก็คือทัศนคติ ที่มีต่อ การแก้ปัญหานั้นๆถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาให้ประชาชนทัศนคติของเราก็คือต้องรักประชาชนอยากช่วยเหลือเขา ถ้าเราคิดตรงนี้เนี่ยเราจะคิดออก แล้วเราก็จะกัดกระดุมเม็ดต่อไปได้อย่างสบาย แต่ถ้าเราคิดนี้ไม่ไม่ออกเนี่ย เราคิดไม่ได้ว่าเรา เราทำอะไรเราคิดว่าเราเป็นรูทีนว่าวันนี้เราต้องทำงาน วันนี้จะครึ่งหนึ่งหรืออะไรอะไรครึ่งหรือครึ่งก็ช่างเถอะแต่ว่า
อืม
วันนี้มันต้องคิดว่า เราจะ อยากช่วยเขาแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อตอนนี้นะเกษตรกรทุกข์เรื่องราคาไอ้สินค้าเกษตรไม่มีราคา ชาวบ้านทุกข์หนี้เยอะเหลือเกิน ตอนนี้ท่านก็จะแก้หนี้ให้แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าแก้ยังไงนะผมไม่เข้าใจเพราะว่าท่านไม่เคยเป็นหนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านจะแก้ยังไง